ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับเตรียมเปมาลัยเจ็ดหลักให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลครับ ล่าสุดทุกคนได้ยินข่าวแมงเมาส์ขาเมาส์เนี่ยนะทุกคนเขาได้มีการพูดกระซิบกันมาเบาๆครับว่าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับเป็นวันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เจ็ดหลักนะทุกคนเจ็ดหลักนี้ก็นับไปเลยครับ หลักล้านทุกคนนะครับโอ้โหทุกคนดีใจกับน้องมากๆแล้วก็ไม่ว่าน้องจะได้หลักไหนเนี่ยอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งหมดนะครับแต่ได้ยินข่าวนะครับว่า เอฟ ซี เนี่ยซุ่มๆนะทุกคนซุ่มๆที่กำลังทำเนี่ยมาลัยให้กับน้องอยู่นะทุกคนมาลัยหลักล้านนะครับเรียกได้ว่าวันเปิดฤดูกาลเนี่ยต้องเป็นไวรัลต้องเป็นที่ฮือฮาอีกแน่นอนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนโอ้โหแฟนคลับน้องเนี่ยอยู่กันแบบเรียลไทม์อยู่กันแบบว่าติดชิดนะครับเรียกว่าโอ้โหทุกคนเนี่ยส่งคลิปส่งอะไรมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูเนี่ยเรียกได้ว่าจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องนะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับแล้วก็ในการนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยคือคิดไว้อยู่แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องมีมาลัยหลักล้านแน่นอนระดับนะครับระดับว่าที่ราชินีหมอลำเนาะทุกคนเนาะต้องมีระดับอ่าหลักล้านขึ้นอยู่แล้วสำหรับมาลัยครับทุกคนก็ขอให้น้องได้ตามที่เป็นข่าวลือแล้วกันนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็คือมีข่าวออกมาหนาหูนิดนึงนะว่าน้องเนี่ยนะครับอาจจะได้มาลัยหลักเท่านั้นเท่านี้นะครับทุกคนล่าสุดนะครับมีคนออกมาเมาส์แล้วว่าเจ็ดหลักครับทุกคนเนาะเตรียมอิจฉาเลยอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกว่าน้องสมควรจะได้นะครับทุกคนเนาะต้องบอกงี้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยสมควรจะได้หนึ่งแหละ ด้วยความกตัญญูของน้องนะครับ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมากับชีวิตน้องด้วยความสามารถด้วยสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้กำลังเป็นอยู่กำลังทำเพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนอยู่เราจะเห็นได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้หนึ่งเลยไม่ขาดเรื่องการทำบุญเรื่องการให้สิ่งของกับคนยากไร้ไม่ขาดในเรื่องของการทำบุญกับวัดนะครับไม่เรื่องแบบทำบุญส่วนรวมทุกคนแล้วก็ไม่ขาดในเรื่องของการฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับนะเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงณตอนนี้คือน้องพัฒนาเก่งขึ้นมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามจากสื่อเองไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการของเสียงร้องเองมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่น้องเนี่ยป่วยแล้วก็น้องไม่สบายเนาะแล้วตอนนั้นนะเหมือนในระยะที่น้องกำลังแบบเสียงกำลังแตกสาวเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อโดนแฟนคลับเนี่ยติมาเรื่องของเสียงนะครับอุ๋งอิ๋งก็ไม่รอช้าเลยครับน้องก็พยายามทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายน้องพยายามวิ่งออกกำลังกายเพื่อแฟนคลับน้องพยายามดื่มน้ำอุ่นเพื่อแฟนคลับพยายามไม่ดื่มของต้องห้ามที่แฟนคลับบอกนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งสมควรจะได้มาลัยหลักล้านครับอันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสพูดไปก็ขนลุกไปนะทุกคนแล้วก็ มันเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับกับแฟนคลับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมีความสุขในทุกๆวันดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วบางคนเนี่ยจากป่วยอยู่ก็หายป่วยจากเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ก็หายจากการเป็นโรคซึมเศร้าจากที่ นอนโรงพยาบาลอยู่นะครับก็ดูคลิปอุ๋งอิ๋งไปก็หายครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมันเกิดสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นกับแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเหมือนกันอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็คือมีเรื่องราวมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเองเช่นเดียวกันครับทุกคนอย่างเรื่องที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะมาอ่านข่าวน้องมันก็ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่เรื่องเรื่องบังเอิญที่อุ้มจะมารู้จักน้องครับทุกคนซึ่งเป็นคนที่สัมภาษณ์น้องแบบต้นๆในช่วงต้นๆเลยที่น้องกำลังเริ่มโด่งดังนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าดีใจนะดีใจที่เราได้รู้จักของน้องน้องอาจจะก่อนสื่อที่ที่แบบว่ามาสัมภาษณ์น้องอย่างสื่อดังๆครับทุกคนส่วนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองต้องบอกว่าอุ้มอิ้มน้องก็เป็นนักข่าวจากต๊อกต๊อกนะครับก็อ่านข่าวดาราทั่วไปแล้วก็พอมารู้จักน้องนี่แหละครับทุกคนพอมาได้สัมภาษณ์น้องแล้วรู้สึกว่า เอฟ ซี แฟนคลับทำไมเข้ามารักเราจังเข้ามาแบบให้กำลังใจเราเยอะจังมันก็กลายเป็นพลังบวกครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องด้วยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยต้องอ่านข่าวน้องตลอดนะครับซึ่งเขามีพลังบวกให้เรานะครับเยอะมากๆต้องบอกว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือเยอะมากๆจริงๆแล้ววิมข่าวกระแสอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคนที่มาคอมเมนต์เนาะจะเวลาลงคลิปเสร็จเนี่ยช่วงกลางคืนนะครับอุ้มก็จะไล่อ่านทุกคอมเมนต์ว่าใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับอุ๋งอิ๋งใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรานะครับซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆแล้ววิมข่าวกระแสต้องบอกว่าได้ใบบุญเนาะได้พึ่งใบบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันอย่างในเรื่องราวของเวลาเราไปอย่างที่เคยบอกต่างๆนะอย่างเรื่องราวที่อุ้มอิ่มเนี่ยไปที่ไหนนะครับคนก็รู้จักจากข่าวน้อง เอาโทรศัพท์ไปซ่อมเองเอ่ยพนักงานอ่าคนที่เป็นเจ้าของร้านก็รู้จักเราจากข่าวน้องเวลาไปทานอาหารคนก็รู้จักเราจากข่าวน้องไปตามปั๊มน้ำมันคนมาขอถ่ายรูปก็รู้จักเราจากข่าวน้องเพราะฉะนั้นแล้ววิมข่าวกระแสมองว่าอุ้มอิมก็เป็นขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันเนาะซึ่งอิมเนี่ยก็คือสร้างฐานแฟนคลับมาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับกว่าจะมีคนติดตามบน TikTok ต๊อกต๊อกเนาะแสนกว่าแล้วก็ YouTube นะครับตอนนั้นก็คือประมาณ สี่หมื่น จากนอกนั้นก็คือ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยที่มาติดตามนะครับอาจจะมี เอฟ ซี วงอื่นด้วยนะครับก็ก็มีบ้างประปรายแต่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหลักๆเลยคือ real time คืออยู่กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนาะมันก็มีเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับอุ้มอิ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็มองว่าเนาะเราก็ขอเป็นกระบอกเสียงแบบนี้แหละให้กับน้องเพื่อที่จะให้คนที่ไม่รู้จักหมอลำกลับมากลายมาเป็นรู้จักหมอลำอย่างบางคนเนาะบอกว่าติดตามช่องอุ้มอิ่มเนี่ยแต่ช่วงเนี้ยอุ้มอิ่มนำเสนอข่าวน้องบ่อยจนเราเนี่ยติดน้องแล้วก็คือติดตามน้องแล้วก็มีนะครับทุกคนอย่างพี่ที่รู้จักเราก็บอกว่าที่ออฟฟิศเนี่ยก็ดูคลิปเราทุกวันนะครับทุกคนก็ดีใจที่เราเป็นกระบอกเสียงให้น้องได้นะครับก็เพราะน้องก็คือมาสร้างความมหัศจรรย์ให้กับเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือน่ารักนะครับแล้วก็อุ้มอิ่มก็รัก เอฟ ซี น้องเช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนาะก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับทุกคนก็วันนี้น้องก็แสดงอยู่ที่ ห้วยทับทันนะครับ นะครับห้วยทับทันเนาะใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถเข้าไปชมน้องได้ก็ต้องดีใจกับน้องซึ่งมีข่าวมาแบบนี้เนาะก็คิดว่าไม่ผิดโผไม่ผิดโผแน่นอนว่าจะจะน้องเนี่ยได้รับรางวัลน้ำใจหลักล้านแน่นอนเราก็คิดว่าอุ๋งอิ๋งก็ไม่น่าจะรอดต้องได้แน่นอนนะครับสำหรับมาลัยหลักล้านก็ดีใจกับน้องแล้วก็อยากให้น้องได้ครับทุกคนเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆนะครับบ้านฮักคือโอ้โหนะครับทุกคนก็คือแบบอัปเดตข่าวสารน้องตลอดเลยนะครับก็ดีใจกับน้องที่มีคนรักน้องมากมายนะครับทั้งประเทศขนาดนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับดีใจกับน้องเนาะมีข่าวแว่วๆออกมาว่าเจ็ดหลักนะครับซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าต้องมีแน่นอนครับทุกคนเนาะคนรักน้องมากมายทั่วประเทศขนาดนี้เนาะซับยังไงจะไม่ได้ล่ะเนาะแค่เจ็ดหลักเนาะทุกคนเนาะเยอะกว่านี้แฟนคลับอุ๋งอิ๋งก็เปไม่อั้นอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องนะครับก็สำหรับใครเนาะที่ไปวันที่ยี่สิบสามเนาะอุ้มอิ้มข่าวกระแสเดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วกันไม่ทุกคนได้รับชมกันอาจจะถ่ายตั้งแต่เริ่มไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันเนาะว่าการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปบ้านแพงจากโคราชไปบ้านแพงแล้วก็ไปเจอน้องเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้เจอหรือเปล่านะคนดังนะอุ๋งอิ๋งเนี่ย <laughs> รอบที่แล้วไปเจอบนรถแห่น้องก็อยู่บนรถแห่แล้วก็บนเวทีนะครับเราไม่ได้เข้าไปหลังเวทีเนาะเพราะว่าด้วยความเกรงใจอะไรต่างๆด้วยนั่นเองครับทุกคนก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศแล้วกันในวันเปิดฤดูกาลมาฝากทุกคนนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องมิมข่าวกระแสด้วยนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่สนับสนุนอิมโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ